สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการแก้สมการกำลังสองนะครับหรือ quadratic equation โดยการแยกตัวประกอบ สมมุติว่าผมมีฟังก์ชันนะครับ f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวกกับ 6x บวก 8 ถ้าผมนำฟังก์ชันนี้นะครับไปเขียนเป็นกราฟนะครับ ก็จะได้เป็นรูปพาราโบลานะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่รูปนี้นะครับ ก็เป็นพาราโบลาที่ตัดกับแกน x 2 ครั้งนะครับ ก็อยากจะรู้นะครับว่าจุดที่ตัดแกน x นะครับคือจุดอะไรนะครับ จุด 2 จุดนะครับที่ตัดแกน x คือจุดอะไร ก็จะเป็นจุดที่ค่า y นะครับมีค่าเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะเขียนว่า f x นะครับเป็น0นะครับ ก็คือเป็น x กำลังสองบวก 6x บวก8เท่ากับ0ก็ดูเหมือนว่าน่าจะแก้ปัญหาได้นะ แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ที่ว่า x กำลังสองเนี่ยครับ ก็จะทำให้ปัญหานี้แก้ยากขึ้นนะครับ เราสามารถเขียนนะครับนิพจน์ x กำลังสองบวก 6x บวก8ได้นะครับ ในรูปของ x นะครับบวกกับอะไรบางอย่างนะครับ คูณกับ x บวกกับอะไรบางอย่างนะครับ วิธีการที่เราจะใช้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าเลขอะไรนะครับ2ตัวนะครับ ที่บวกกันได้6นะครับ แล้วก็คูณกันได้8ก็มาดูตัวประกอบนะครับของ8นะครับ ก็มีอยู่4ตัว ก็คือ1 2 4 8นะครับ เราก็มาดูว่าตัวประกอบเหล่านี้นะครับ2ตัวเนี่ยนะครับ ตัวไหนบ้างที่บวกกันแล้วได้6นะครับ ก็จะเห็นว่า2กับ4นะครับนำมาคูณกันได้8แล้วก็บวกกันได้6นะครับ ถ้ามีเลข2ตัวนะครับ หรือว่ามีนิพจน์2นิพจน์คูณกันนะครับ แล้วได้ผลเป็น0ก็แสดงว่าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ต้องเป็น0นะหรือว่าทั้งคู่ก็เป็น0เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ x บวก2นะครับ ก็จะเท่ากับ0นะครับ หรือแล้วก็และนะครับ x บวก4ก็ต้องเท่ากับ0นะครับ ถ้า x บวก2เท่ากับ0นะ x ก็เท่ากับลบ2นะครับ แล้วก็ถ้า x บวก4เท่ากับ0 x ก็เท่ากับลบ4 นะครับ เมื่อเรานำนะครับ x ลบ2นะครับ x ลบ2เนี่ยไปแทนค่าในสมการนะครับ ก็ จะลองแทนค่าดูนะครับ เพื่อ ดูว่าคำตอบเนี่ยเป็น0จริงไหมนะครับ ก็เป็นลบ2กำลัง2นะครับ บวกกับ6คูณกับลบ2บวก8นะครับ ก็ได้เป็น4ลบ12บวก8นะครับ อันนี้ก็เท่ากับ0จริงๆนะครับ ต่อมาก็นำ x เท่ากับลบ4นะครับ ไปแทนในสมการ ก็จะได้ผลเป็น0เหมือนกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับของสมการนี้ก็คือว่าเป็นสมการที่มีคำตอบ2แบบ ซึ่งจากกราฟก็จะเห็นว่ามีการตัดนะครับกับแกน x 2 จุด ก็ลองทำโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีฟังก์ชันนะครับ f(x) นะครับ เท่ากับ 2x กำลัง2บวกกับ 20x บวก50ก็ต้องการจะหาจุดนะครับที่ตัดกับแกน x นะครับ ก็เป็นจุดที่ f(x) เนี่ยมีค่าเป็น0นะครับ ก็เขียนสมการใหม่นะครับเป็น 2x กำลัง2นะครับบวก 20x บวก50เท่ากับ0สิ่งที่แตกต่างกับครั้งที่แล้วนะครับก็คือว่า ตอนนี้นะครับ x กำลัง2เนี่ยมีสัมประสิทธิ์อยู่นะครับเป็นเลข2ถ้านำนะครับ2นะครับหารทั้ง2ด้านของสมการนะครับ ก็จะได้เป็น x กำลัง2นะครับบวก 10x แล้วก็บวก25เท่ากับ0นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่านำ1/2นะครับไปคูณทั้งสองฝั่งของสมการ ก็เขียนใหม่นะครับในรูปที่ว่า x บวกกับอะไรบางอย่างนะครับคูณกับ x บวกกับอะไรบางอย่างเท่ากับ0ซึ่ง เราหาเลข2ตัวนะครับที่บวกกันได้10นะครับแล้วคูณกันได้25นะครับ ก็มาดูตัวประกอบของ25นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูทีละคู่นะครับ คู่1กับ25เนี่ยไม่ได้นะครับบวกกันได้26นะครับแต่ถ้าเกิด5คูณ5เนี่ยนะครับบวกกันได้10นะครับ ก็ คำตอบก็คือ x บวก5นะครับคูณ x บวก5ได้เป็น0นะครับ ก็คือว่า x บวก5เนี่ยต้องเท่ากับ0นะครับ x ก็เท่ากับ5 กราฟนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นดังนี้ครับ ตัดกับ แกน x นะครับแค่ จุดเดียวนะครับ ก็คือสมการนี้นะครับมีคำตอบเพียงแค่หนึ่งคำตอบเท่านั้น ลองดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ลองนำ x บวก5นะครับคูณกับ x บวก5ดูนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ x คูณกับ x บวก5นะครับบวกกับ5คูณกับ x บวก5ก็เป็น x กำลัง2บวก 5x นะครับ บวกกับ 5x บวกกับ25ก็เท่ากับ x กำลัง2บวก 10x นะครับบวกกับ25อันนี้ก็คือเป็นเท่ากับ ค่าที่เรา ทำไว้ในหน้าที่แล้วนะครับ ก็ทำอีกข้อหนึ่งนะครับ x กำลัง2ลบ x ลบ30เท่ากับ0ก็ต้องหาตัวเลข2ตัวนะครับที่บวกกันแล้วนะครับได้ลบ1นะครับ ก็คือ a บวก b นะครับเท่ากับลบ1นะครับ แล้วก็เลข2ตัวนี้นะครับ a คูณ b นะครับ คูณกันแล้วได้ลบ30ก็ต้องหาตัวประกอบนะครับของ30มานะครับ ก็มี1 2 3 5 6นะครับ10 15นะครับ30ตัวอย่างนี้น่าสนใจตรงที่ การคูณกันนะครับ a คูณ b เนี่ยนะครับได้ผลเป็นเลขติดลบนะครับ อันนี้ก็แสดงว่า a นะครับกับ b เนี่ยนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็นเลขติดลบ เมื่อเรานะครับดูที่ตัวประกอบนะครับเราก็หยิบมาคู่หนึ่งนะครับแล้วมาคูณกันนะครับก็จะได้เป็น30นะครับ คำตอบที่ได้นะครับก็คือ x ลบ6นะครับ คูณกับ x บวก5เท่ากับ0นะครับ ก็ลบ6นะครับคูณ5ได้ลบ30แล้วก็ลบ6นะครับบวกกับ5นะครับ ก็ได้เป็นลบ1นะครับ ก็ จะได้ว่า x นะครับเท่ากับ6นะครับหรือว่า x เท่ากับลบ5นะครับเป็นคำตอบของสมการนี้นะครับ